กล้องพร้อมไหมคะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมเนาะโอเคห้าสี่สามสอง
คำถามแรกให้อวยพรลาซาด้า9ปีนี้ค่ะ
อ่ะ
อ่า
โอเคครับ
ครับผม
ก็ขอให้ Lazada นะครับอยู่คู่กับพวกเราประชาชนไทยอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอให้มีโปรโมชั่นโค้ดลดเยอะๆนะครับแบบนี้ตลอดไปครับ
ครับ อืม ครับ มาสนองนี้นักช็อปแบบพวกเรากันต่อไปนานๆเลยนะครับขอโปรดีโปรเด็ดแบบนี้ไปนานๆเลยครับ
ครับผม
อืมเราอยากซื้ออะไรในลาซาด้า item ที่ต้องมี
item เลย
อืม
item ที่ต้องมีใช่ไหมครับตอนนี้ผมจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน
อ๋อ
ใช่แบบอยากได้พวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมครับตอนนี้
ครับของผมก็ตอนนี้เน้นไปทางพวก อุปกรณ์แมวครับแบบว่าจะเป็นพวกของเล่นแมวที่นอนหรือแบบน้ำพุอะไรเงี้ยเขามีหมดเลยครับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงครับ
เรามีเคล็ดลับในการช็อปกับแบบทาง Lazada อะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมของผมก็จะกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนครับแล้วก็รอแคมเปญตอนเที่ยงคืนปุ๊บแล้วก็กดซื้อตอนนั้นพอดีจะได้ส่วนลดเยอะครับ
อ่ะ
พี่ไบร์ทอะคะ
ไปครับ
ครับของผมก็คล้ายๆครับแต่ของผมจะเป็นเน้นเก็บคูปองคือคูปอง Lazada เขามีเยอะมากมันลดหลายชั้นหลายต่อมากไงก็เก็บให้ครบทุกอันครับก็จะได้ราคาที่เป็นดีลที่เป็นคุ้มค่าที่สุดครับผม
อืม ใช่ ครับ ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากแบบเชิญชวนช็อปกับทาง Lazada หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับมาช็อป Lazada กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเขามีโปรดีโปรเด็ดจริงๆครับลดเยอะมากจริงๆครับ
ครับ อืม แล้วก็ในวันที่ 27ถึง29 นี้นะครับก็จะเป็น
ครับผม
Lazada
Surprise Birthday Sale ครับผมที่จะมี
ใช่ครับก็จะลดเยอะมากๆและมีส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมด้วย
ใช่ ใช่ครับพี่ครับแล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีส่วนลดเนี่ยมูลค่ามากกว่า100
ครับยังไงก็
ล้านเลย
ใช่ใช่ใช่ครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
ครับ
อ่าโอเคถามถึงโชว์พิเศษหน่อยค่ะสำหรับปาร์ตี้ในครั้งนี้เออเราเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับจริงๆก็มีเพลงที่เหมือนเราไม่เคยร้องที่ไหนนะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่รอบนี้เราก็เตรียมเพลงที่แบบเป็นเพลงใหม่ที่เราไม่เคยร้องที่ไหนมาด้วยแล้วก็ทำเป็นโชว์ด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอยากให้ดูในไลฟ์แล้วกันครับ
อืม ครับ
โอเคถามผลงานค่ะผู้การเห็นว่าจะเปลี่ยนเป็นภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นภาพยนตร์เวอร์ชันภาพยนตร์ยังไงบ้างครับ
ครับ
ครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตของพวกเราสองคนด้วยนะครับ
อืม อืม อืม
ใช่ปะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ของผมคนเดียวของผมคนเดียว <laughs> ของวินคนเดียวเลย
อ่า อ่าในฐานะที่แบบเป็นเรื่องแรกของเราก่อนนะเป็นยังไงบ้าง
เออเรารู้สึกไงได้เข้าไปแบบในโรงฉาย
ครับก็ตื่นเต้นครับแล้วก็คือ การที่เป็น The Movie เนี่ยคือการที่เอาซีรีส์มายำรวมกับที่ถ่ายใหม่ร้อยเรียงใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งครับก็จะได้ไปเรียกว่าไปร่วมดูกับแฟนๆหลายๆคนแบบคนที่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันก็จะได้ดูในโรงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็วินว่าน่าจะเป็นบรรยากาศใหม่อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับชมครับ
อืม มาร้อยเรียงใหม่ อืม อืม ใช่ครับ ครับ สารวัตรไทยก็ตัวเบลเลอร์เลยครับตอนนี้
ครับ
พอรู้ว่ามีโปรเจกต์นี้จริงๆตื่นเต้นไหมคะ
จริงๆก็ ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับคือเราก็แบบเราก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันจะต้องยังไงกันต่อนะเพราะว่าอย่างคู่กันเราก็เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง
อืม ครับ
อันนี้เราก็เหมือน ตอนแรกเราก็แบบตื่นเต้นกับว่าเราจะไปทางไหนต่อแต่พอเราได้ฟังเนื้อเรื่องได้ฟังเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคมันน่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆที่แฟนๆหรือว่าคนที่ยังแม้แต่ยังไม่เคยดูซีรีส์เนี่ยเข้ามาดูกันในโรงแล้วก็น่าจะได้รับความรู้สึกที่มันใหม่ๆแล้วก็เป็นความสุขแน่นอน
อ่ะอย่างฉากความฟินใน
ครับ
เออความฟินมันจะ
ภาพยนตร์มันจะมากกว่าในซีรีส์ไหม
มากกว่าซีรีส์ไหมครับ
ต้องไปดู
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
โอ้ผิดหวัง
นิดนึงอ่ะ
นิดนึง
ก็มีแน่นอนใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับคือเราเรียกว่าโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับผม
ลอง อ่า อ่าครับ
อืมคาดหวังอะไรไหมไบร์ทวินพอแบบว่าเออมันอยู่เข้าไปในโรง
อืม
อ๋อ
ฉายแล้วนะมันไม่ได้อยู่แค่แบบในซีรีส์
จริงๆคาดหวังให้ แฟนๆมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนผมว่าให้หายคิดถึงแล้วก็ให้เหมือนเป็นอีก
อืม
moment หนึ่งดีๆเหมือนได้ส่งสารวัตรไทยกลับเข้าสู่โลกของนิยายไปด้วยกันแล้วกันกับหนังเรื่องนี้ครับ
ครับ
เห็นจะมีฉายที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับจริงๆก็เหมือนจะมี
ใช่ครับ
เหมือนก็น่าจะมีหลายๆประเทศแต่ว่า
ใช่พร้อมกันเลยเนาะครับ
ใช่จะพร้อมกันทุกประเทศเลยครับก็เดี๋ยว
ครับ
ลองติดตามดูว่ามีประเทศไหนบ้างครับ
อืม
อืม
อันนี้ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นเป็นพิเศษไหมคะเผื่อมีโอกาสแบบ say hi กับแฟน
こんにちはครับผม
อ่า
เออ
อาริกาโต
คือเราพอจะพูดได้
นิดหน่อย
อะไรหรือไปเรียนอ๋อ
ได้เท่านี้เลยครับ
คือจะมีไปเรียนเพิ่มหรืออะไรเพิ่มอย่างนี้
<laughs>
เออ
ไหมอ่ะ
ก็ถ้ามีเวลาก็อยากน่าสนใจครับเพราะว่าก็ชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วการ์ตูนก็ดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
แต่ก็คือรับรองความฟินจิกหมอนยิ่งกว่าไหม
เป็นจริงเหรอ
ก็ต้องไปดูกันเลยครับเราไปดูในโรงครับ
confirm หน่อย
อืม
ไม่ spoil เลยครับ
เอาให้ฝากหน่อยนะว่าจะเข้าฉายวันไห
ฝาก
<laughs> อืม
นอะไรยังไงครับ
ครับผม
ครับผมยี่
เป็น
ก็จะ
ยาว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะ
ไปเลยไปเลย
เอาดีกว่า
เอาครับโอเคครับ22 เมษายนนี้นะครับพร้อมกัน ทั่วประเทศทั่วโลกพร้อมกันทั่วโลกสิ
อ่ะ ทั่วโลกเลย
ใช่พร้อมกันทั่วโลกเลยครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะเราคู่กัน The Movie ครับผมยังไงก็สนุกมีความสุขแล้วก็ฟินไปพร้อมๆกันแน่นอนครับ
ครับ
อืม
โอเคคราวนี้พี่ขอถามนิดนึงค่ะย้อนไปตอนนั้นที่มีแบบข่าวขู่ฆ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเออ
ถูกค่ะเออ อืม
ถึงไหนแล้ว
ครับก็ตอนนี้ก็ให้ทางช่องเป็นคนจัดการครับก็ทางช่องก็มีประสานกับทางทนายดูกันว่าทำยังไงต่อไปครับผม
อืม
อืม
อย่างตัวเราเองต้องมีการระวังตัวมากขึ้นไหม
เออ
อืม
อืมจริงๆก็ระวังมากขึ้นนะครับเพราะมันมีข่าวมาเนี่ยเราก็เริ่มกังวลนิดนึงแล้วว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็พยายามระวังตัวเองมากขึ้นครับ
อืม เออ
อย่าง
ๆครอบครัวว่าไงบ้างคะครอบครัวที่
ครอบครัวก็ให้กำลังใจครับแล้วก็คอยระวังช่วยกันล่ะช่วยกันและกันครับ
อืม
อ่ะแฟนคลับมั่งค่ะมีมาส่งกำลังใจตามคอมเมนต์หรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ก็มาแฟนๆก็ส่งกำลังใจกันมาเยอะครับก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับผมก็จะระวังตัวเองดีๆครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ขั้นตอนมันเป็นในส่วนของถึงไหนไบร์ทวินพอจะทราบไหมว่าเออไปแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วหรืออะไรไงครับที่เท่าที่เราพอทราบ
ที่พอทราบเหมือนจะกำลัง
ในเรื่องนี้
<laughs> คุยกับทนายอยู่ครับ
กำลังรวบรวม
กำลังรวบรวมเนาะ
อ๋อ
รวบรวมอยู่ครับ
อืม
อ่ะเห็นก่อนหน้านี้ก็มีขึ้นเทรนด์ทวิตขึ้นเทรนด์บ่อยมากเป็นยังไงว่าชินหรือยังคะ
เริ่มเทอมบ่อย เราเออ
ชินหรือยังเอ่ยเทรนด์อันดับหนึ่ง
อันขึ้นเรื่องไหนนะครับ
มีเรื่อง movie แล้วก็เรื่องที่ยอดตามใน
อ๋อ
ยอดตามในทวิต
ทวิตเตอร์
อืม
อ๋อ
ของทั้งสองคนเลย
เหรอครับ
ไม่แน่ใจจริงๆช่วงนี้แบบพวกเราทำงานกันค่อนข้างเยอะแล้วก็
อ่ะ
ครับ
จริงๆเล่นโซเชียลน้อยลง
อืม
เยอะเหมือนกันครับเพราะว่าก็ต้อง เหมือนกับอยู่ในช่วงถ่าย F4 และถ่ายหนังด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามไป concentrate กับงานที่ทำตรงหน้าอยู่
อืม
อืม
ตรงนี้ก็จะอาจจะห่างๆจาก
โซเชียลไปบ้าง
โซเชียลมีเดียไปมากไปพอสมควรเหมือนกันครับ
อืมพอได้ขึ้นตลอดรู้สึกไงแฟนคลับมันแบบเออ support คู่เราตลอดทำให้ขึ้นเทรนด์อยู่ตลอดนะอะไรเงี้ย
บางที บางทีก็แอบ รู้สึกผิดนะรู้สึกว่าแบบเขาก็แบบคิดถึงเขาแบบเรียกอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็ทำงานอยู่ตรงหน้าเรา
อืม
concentrate จริงๆจนบางทีจนแท็กลงหายไปแล้วเพิ่งมาเห็นอะไรเงี้ยก็แบบจริงๆก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแต่ว่าจริงๆถ้ามีโอกาสวันไหนได้เห็นเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยแน่นอน
อืมใช่ครับ อืม
เพราะเห็นมีแฟนๆแบบตั้งแฮชแท็กแบบเรียกร้องเลยว่าเออให้ส่งลงรูปหน่อยก็ได้เพราะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอยาก
อัปเดตตัวเองหน่อย
อ่
บอกอะไรเขาหน่อยไหม
<laughs> อัปเดต
า
เออก็แบบ
เออ
คิดถึงนะน้องวิน
อันนี้บอกเขา
ใช่ไหม
พี่ไบร์ทคิดอะไร
หรือว่า
แฮชแท็กครับ
พี่บอกเขาหรืออะไร
อ๋
โอ
สอนอ้อะไรนะ
อ
ยเออบอก
สอนอบอเออ
สโนบอลใช่ไหมครับใช่
อืม
ใช่
ก็จริงๆถ้าวินมีโอกาสได้เห็นจังหวะตอนที่เขาเล่นแท็กกันอยู่พอดีวินก็จะพยายามเข้าไปร่วมด้วยครับเพราะว่าก็คิดถึงแฟนๆเหมือนกันครับผม
อืม
อ่ะพี่ไบร์ทออนแฟนนิดนึงค่ะ
อืม
ครับคิดถึงเหมือนกันครับช่วงนี้ถ้าหายหน้าหายตาไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับกำลังตั้งใจทำงานมาให้แฟนๆได้ชมแน่นอนครับ
อืม
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานเลยค่ะทั้งหมดที่มีอยู่
คุณใช้ฝาก
ครับก็ ฝากด้วยครับพวกเราคู่กัน The Movie ครับก็เดือนหน้าจะได้ดูพร้อมๆกันแล้ว22 เมษายนนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ยังฝากซีรีส์ F4 ของพวกเราด้วยนะครับทุกคนตั้งใจกันมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ครับ ครับผม
ขอ insert กล้องวิดีโอ
โอเค insert ก่อนนะค
ได้ครับ
หน่อย
ะ
insert ต้องใส่